สำหรับการ เขียนโปรแกรม สำหรับ Arduino นะครับ สำหรับบอร์ด EGS 002 นะครับ ปกติแล้วเนี่ย EGS 02 เนี่ยก็จะมีพอร์ตให้สำหรับโปรแกรมตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ Arduino เขียนโปรแกรมได้นะครับก็จะเป็นบอร์ด 6 pin อย่างนี้นะครับอยู่ข้างหลังซึ่ง พวก Arduino เนี่ยก็จะมีนะครับพวก Arduino ก็จะมีพอร์ตแบบนี้อยู่นะครับเป็นบอร์ดพอร์ต 6 pin อยู่ข้างหลัง นะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับ เพื่อโปรแกรมได้นะครับ นะฮะ Arduino Nano นี่ก็จะใช้คริสตัล16 เมกะเฮิรตซ์นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าตัว USB ASP นะครับ USB ASP นะครับ สำหรับเขียนโปรแกรม Arduino นะครับเราจะไม่ใช้ Bootloader นะครับเพราะว่า Bootloader เนี่ยเอาไว้ทดลองแค่นั้นเองแต่เวลาจะใช้งานจริงจังนะควรจะใช้โปรแกรมเมอร์แบบนี้นะครับ USB ASP นะครับ เราก็เสียบ EGS 002 นะครับเข้าไปตำแหน่งนี้นะครับ ตำแหน่ง 6 พินนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะใช้ Arduino เขียนโปรแกรมได้นะครับแต่เนื่องจากบอร์ด EGS 002 เนี่ยมันไม่เหมือนกับ Nano นะครับมันไม่เหมือนกับ Nano เพราะว่าตัวมันเองใช้ เรียกว่าใช้คริสตัลแค่ 12 เมกะเฮิรตซ์นะครับใช้คริสตัลแค่ 12 เมกะเฮิรตซ์นะฮะ ตัวนี้เป็นคริสตัล 12 เมกะเฮิรตซ์เพราะฉะนั้นเวลาเราใช้ Arduino เนี่ยเราก็ไม่มีบอร์ดที่ใช้ คริสตัล 12 เมกะเฮิรตซ์เราจำเป็นจะต้อง add บอร์ดเข้าไปนะครับนะฮะอันนี้ผมจะ ให้ดูว่าบอร์ดอยู่ตรงไหนนะครับ บอร์ดเราจะ add บอร์ดเข้าไปเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ เราก็ไปที่ โอเคนะครับ ก็ไปหาไฟล์นะครับไฟล์ก็จะอยู่ใน เครื่องเรานี่แหละครับนะฮะอยู่ในเครื่องเราเนี่ยนะครับ ไฟล์บอร์ดนะครับ เอาออกไปที่ root ก่อนนะครับ ทีนี้มันเป็นไฟล์ที่ อยู่ในโฟลเดอร์ที่มันซ่อนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ไอ้พวก ตัวที่ หาไฟล์เนี่ยนะครับเราก็ต้องใช้ตัวที่สามารถเปิดการใช้งาน ให้มองเห็นไฟล์ที่ซ่อนอยู่ได้นะครับ จะใช้ตัวนี้หรือใช้ Explorer อะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องไปเปิดให้มองเห็นไฟล์ที่ซ่อนอยู่ได้นะครับก็จะอยู่ในนะครับ root นะครับ user นะครับ แล้วก็ ใน user ของเรานะครับก็จะมีคำว่า แอป app data นะครับ app data ตรงนี้นะครับ เราเข้าไปนะครับ เข้าไปที่ local นะครับ นะ ไฟล์พวกนี้เป็นไฟล์ที่ซ่อนอยู่นะครับ ถ้าหากว่าเราไม่มีตัวที่จะมองเห็นไฟล์นี้เราต้องไปเปิดให้มันมองเห็นไฟล์ที่ซ่อนอยู่ได้นะครับ แล้วก็จะอยู่ใน Arduino 15 เห็นไหมฮะ Arduino 15 นะครับ อยู่ในแพ็กเกจนะครับ เข้าไปอีกนะครับ ลึกเข้าไปอีกนะครับแพ็กเกจ เข้าไปที่ Arduino นะครับ เข้าไปที่ฮาร์ดแวร์ไหมฮะ เข้าไปที่ AVR อีกลึกมากนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเวอร์ชัน8.1.86 หรืออะไรแล้วแต่นะครับก็จะอยู่ในนี้นะครับ เป็น Arduino นะครับ จะมีไฟล์ชื่อว่า board นะครับ board.txt นะครับ เราก็จะไปแก้ไขตรงนี้แหละครับ เราจะไปแก้ไขตรงบอร์ดนี่แหละครับ เพิ่มนะครับ แล้วก็ edit เข้าไปนะครับเอา select ไฟล์ก่อนนะครับ edit นะครับ ก็จะเป็นไฟล์ออกมาเนี่ย ก็จะมีข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมีชื่อไฟล์ต่างๆเนี่ย เราก็ไปหา Arduino Nano นะครับ Nano นะครับ อันนี้เป็น Arduino Uno นะครับ เราไปหา Nano นะครับ เราจะใส่ไว้หลัง Nano นะครับ จะได้หาง่าย นะครับ นี่ครับเจอแล้ว Nano นะครับ แล้วก็เลื่อนไปจนถึงสุดท้ายของ Nano นะครับ สุดท้ายของ Nano ปุ๊บมันก็จะมีพวกดอกจันเนี่ยขีดไว้ เราก็จะเพิ่มนี่นะฮะเราเพิ่ม นี่นะครับ my EGS นะครับ my EGS ของเราเนี่ยเพิ่มไปนะครับ ก็คือ เนี่ยจนถึง ไอ้เครื่องหมายขีดไอ้เครื่องหมาย sharp เนี่ยนะครับ เครื่องหมาย sharp เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเพิ่มจุดนี้เข้าไปนะครับเนี่ย เพิ่มจุดนี้เข้าไปไอ้ตัวนี้ผมก็ก๊อปมาจากนาโนนะครับ ก็มาเปลี่ยนชื่อหน่อยนึงนะครับ แล้ว my EGS นะครับ build นะครับ CPU นะครับ F CPU เท่ากับ 12 ล้านนะครับ L เนี่ยนะครับ ก็คือใช้คริสตัล 12 เมกะเฮิรตซ์นั่นเองนะครับ เพราะว่านาโนจริงๆแล้วมันจะใช้ 16 นะครับ 16 ใช้ 16 นะครับ อันนี้มินินะครับ นี่นาโนนะครับ นาโนก็จะใช้เนี่ยครับ F Nano Build F CPU 16 000 000 L นี่นะครับ แต่เราเขียนใหม่นะครับก็เขียนเป็น บอร์ดของเรานะครับ EGS ต่อที่นาโนเลยนะครับ เอาทุกอย่างของ นาโนนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับ เราเปลี่ยนแค่ชื่อนะครับ ชื่อนะครับ ชื่อ my EGS เนี่ยเราเปลี่ยนชื่อเนี่ยครับ name เนี่ยนะครับ เป็น my EGS นะครับแต่ก่อนแล้วเราก็เปลี่ยน F CPU เท่ากับนะฮะ12 เมกะเฮิรตซ์นะครับ 12 0 0 0 0 L เนี่ยนะครับ เติม เราก็คือไฟล์เนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาไว้ให้นะครับ เอามา add เราเองนะครับ พอ add เรียบร้อยก็ save นะครับ save ไปไว้นะครับ save ไปไว้ นะครับ มันก็อยู่ในบอร์ดนี่แหละครับ เมื่อเราเปิด ไฟล์ EGS นะครับ 02 ไฟล์ ที่เราเขียนโปรแกรมเข้ามาใหม่นะครับนะ เมื่อเราเขียนโปรแกรมเราก็จะเปิดไฟล์ Arduino ขึ้นมานะครับ พอเปิดไฟล์ Arduino ขึ้นมาปุ๊บนะครับนะฮะข้างบนนี้ก็จะมีคำว่า Tool นะครับ ข้างบนนี้จะมีคำว่า Tool นะครับ เดี๋ยว ผมให้เห็นชัดๆนะครับ ตรงนี้นะครับ Tool นะครับ แล้วเราก็เราไปเลือกที่บอร์ดนะครับนะฮะ AVR board นะครับ จะมี myegs ขึ้นโผล่ขึ้นมาแล้วครับ เพราะว่าเรา add เข้าไปเมื่อกี้นะครับ myegs โผล่แล้วเราคลิกถูกไปนะครับ นะฮะส่วน โปรแกรมเมอร์นะครับเราก็ select เป็น โปรแกรมเมอร์ select เป็น USB ASP นะครับนี่อยู่ข้างล่างนี้นะครับ แค่นี้เองนะครับ เมื่อเราได้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะ compile นะครับ ไฟล์ที่ compile นะครับ เดี๋ยวจะ compile นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เสียบ EGS เข้าไปแล้วนะครับ เสียบ EGS เข้าไปนะครับ เสียบ EGS เข้าไปที่พอร์ตแล้วนะครับ แล้วเราก็เมื่อเราเขียนโปรแกรมต่างๆ เสร็จเรียบร้อย เราอยากจะ compile นะครับ ให้ลงเข้าไปสู่ใน myegs นะครับ ก็ใช้คำว่า sketch นะครับ แล้วก็ upload นะครับ using นะครับ เข้าไปที่ sketch นะครับ แล้วก็ upload using programmer นะครับ using programmer นะครับ เราคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับ ข้างล่างนะครับก็จะขึ้นcompile ออกมานะครับ เยอะแยะไปหมด แล้วมันก็จะเขียนนะครับเข้าไปในบอร์ด EGS เลยนะครับ โดยใช้ คริสตัลหรือว่า CPU นะครับ 12 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนบอร์ดนะครับ มันก็จะไม่ compile เป็น 12 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ให้ดูตรงไหนเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ CPU นะครับ 12 เมกะเฮิรตซ์นะ นี่นะครับ มันจะ compile ถูกต้อง การที่เราใช้ compile ตามคริสตัลให้ถูกต้องเนี่ย เวลาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก delay พวกอะไรต่างๆเนี่ย มันจะตรงนะฮะ มันจะตรงนะครับ ตอนนี้ก็เข้าไปใน EGS 02 เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น จะเรียนเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็ต้องรู้หลักว่าเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยเราก็จะเป็นประโยชน์นะครับ